ต้องกลับบ้านสักครู่ เดี๋ยวผมกลับมานะครับ
เล่นเล่น
เกินกว่าระดับภารกิจ
เล่นเดี๋ยวกูทำให้ทำมึงเลย
ถึงจะผ่านระดับภารกิจเล็ก
เดี๋ยวเราให้ทำมึงกัน
แต่ถึงตอนนี้มีพลังที่เข้ามาเสริม
แล้วกูขอกินน้ำแข็งหน่อย
เราจะยุ่งมึงมึง
หนึ่งนาที ระบบอาจจะใช้เวลาหนึ่งนาทีในการกำจัดทั้งหมดไป
เฮ้ย ไอ้ซิมึงตั้งใจจะแกล้งกูเหรอ
ชิน นายจะได้เหรอชิน
มึงตั้งใจจะแกล้งกูเหรอ
ข้าว่าข้าจะ
โอ้
ข้าขอนั่งด้วยแล้วกัน
เออ เออ
มนุษย์น่ะ
เราว่าจะทำกับฟัง
แข็งแกร่งที่สุดแล้ว
ยัง
เมื่อดินโดนระเบิด
พูดอะไรของแกล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าคลิปแกล้งนี่มันสนุกจังกูจะเอาโพสต์ลง
ยังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งนาทีไม่ใช่หรือไง
เดี๋ยวกูขอด้วยมาคราวนี้กูไม่แกล้งฮะ
จอมยุทธทั้งสามคนที่ฉันจ้างมาหนีไปไหนกันหมด นายมั่นใจหรือเปล่ากับการต้องรับมือฉุนโง่น่ะ
ได้เดี๋ยวกูจะทำให้หมามึงถึงดีขึ้นถึงนั้น
อืม คุณกลัวอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธสมัยขยะทั้งสามตัวนั้นที่เพิ่งหนีออกไปหรอก ผมไม่ได้หวังอะไรกับพวกมันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ฝีมือของฉุนโง่ของผมนั้น
เสียงหัวเราะได้บ้ามาก
ก็เกินกว่าที่ฉันคาดเอาไว้เยอะมาก
ได้โรคจิต
ถ้าเป็นอย่างนั้นลองติดต่อท่านอาจารย์ลี่เพื่อขอกำลังเสริมดู หรือจะเรียกพวกระดับสูงกว่านี้มาสมทบก็ได้ นี่บอสกำลังสบประมาทฝีมืออย่างนั้นเหรอ
แข็งหมูแดง
หรืออยากจะทำให้นายน้อยขายหน้าต่อหน้าพ่อของเขา โดยกู่ข่าวลือเกี่ยวกับเงินโปรเจกต์สวนสนุก ใจเย็นๆ ถ้าเรากำจัดบั๊กทั้งหมดที่เขาได้มาจากเหรียญแห่งโชคชะตาได้ ระดับสนามก็น่าจะสูสีกันได้